สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินครับ หลังจากที่ไปใส่บ่วง ได้หนูมาครับพี่น้องหนูใหญ่ มาคั่วครับพี่น้อง คั่วหนูครับพี่น้องครับ เอา พอได้คั่วครับ เมนูเฮามื้อนี้ครับ เดี๋ยวขอคั่วหนูก่อนครับพี่น้อง ครับคั่วหนูเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง อันนี้เครื่องเฮาครับ ตำเครื่องใส่ลงไปเลยครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียม บักพริก ตำใส่กันแล้วก็ใส่ลงไป ครับ ปรุงไปเลยนะครับพี่น้อง ใส่เกลือครับ ปลาร้าจักหน่อย ก็ ผงชูรสครับพี่น้อง อ่ะ ครับ คั่วใส่กันเลยครับ แล้วก็เอาไปตั้งไฟครับพี่น้อง ตั้งไฟ ครับ ตั้งไฟคั่วให้มันแห้งๆจักหน่อยครับพี่น้อง คั่วให้มันแห้งๆ ครับ ครับ น้ำแห้งแล้ว แห้งแล้วเติมน้ำครับพี่น้อง ครับ ปิดฝาไว้ครับ โอ้ เดือดแล้วครับพี่น้อง ลองชิมเบิ่ง อืม แซ่บแล้วครับพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายครับ
เธอถ่ายรูปหนูไปบ่ส่งให้แหน่
ใบกะเพรากับหอมครับพี่น้อง ใส่ลงไป อ่ะ รอผักสุกกะตักไปกินได้ครับพี่น้อง อ่ะ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง คั่วหนู เอาตาดาวชิมเบิ่งดู
นะ อืม โอเคโอเค
โอเค
แซ่บ
แสดงแซ่บแซ่บแซ่บครับพี่น้อง ตัวแรกของปี
มัน
เอา
มันมาหลาย
บ่ค่อยมันปานใด
อืมมันมาหลาย
มาอยู่มากินนำกันครับพี่น้องครับ หาอยู่หากินแนวใดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแนวใดก็ ติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานบ้านเลิงแหน่เด้อครับสำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานบ้านเลิงขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ